ที่ลูกน้องผมยืนกันตาเป็นเป็ดเลยคำว่า
เหรอ ส่ง
วันนั้นก็ติดหม้อมิเตอร์ติดตัวละ500ห้องเช่า มีทั้งหมด10ห้อง ก็ไปนั่งทำ
ผมไม่ชอบทำรายวัน
ช่วงเช้ามันมีธุระอยู่
ยัง
แล้วอินเวอร์เตอร์นี่บอร์ดนี้ นี่ถ่ายให้ดูเลยเว้ยเฮ้ย อินเวอร์เตอร์นั่นเนี่ย แผงอยู่นี่ เปลี่ยนแผงอย่างเดียว กดลวด
เยอะ เก่ง เฮ้ยหมุนขวา เติมหมุนขวา
อ้าว คอมยี่ห้ออะไรแน่ตกลง เฮ้ยมันใช้คอมดีนะเว้ยตัวเนี้ย มอเตอร์หมุนขวานะครับ เอาไว้ก่อน วงจรคอม
โรงงานนี้เรามาดูชมโรงงานผมขอบคุณจริงๆนะด้วยใจจริงและเดี๋ยวเราดูโรงงานเดี๋ยวเราไปทานข้าวกันจัดไปแล้วเดี๋ยวก็ไปดูงานอีก อยากถามได้ถามเลยฮะเปิดใจได้อยากรู้อยากอะไรมา ตอบได้ตอบถ้าตอบไม่ได้เดี๋ยวไปทำการบ้านได้ผมเป็นคนทำ active อยู่แล้วเดี๋ยวนี้คุณถาม2-3เรื่องผมตัดฟันให้โจ๊กเลยเร็ว ไวเพราะโฟกัสอยู่แล้วเรื่องอะไรทุกอย่างนะเดี๋ยวผมเชิญคุณนพกิจนิดนึงมากล่าวคำตรงนี้กันนิดนึงแล้วก็ไปทานข้าวและดูงานนี้เชิญคุณนพกิจนี่นะขอบคุณมากเลย นี่หน้าเย็นเฉียบแล้วเนี่ยเย็นแล้วนะ
เย็นแต่ว่า น้ำมันน้อยเนาะไม่เคยนะ
น้ำน้อยนะ ยี่ห้อนี้เกือบเต็มถังแล้วมั้งเปิด4-5
มัน เพราะว่าตอนนี้มัน
สีที่เต็ม
เต็มไปหมดแล้ว นี่เนี่ยมัน
น้ำน้อยเลย มันตันเลยน้ำมันหยดอยู่นี่
รู้แล้วมันหยดแต่หมายถึงว่า
นี่มันหยดอยู่นี่นี่นี่
อ๋อมันหยดอยู่นี่อ๋อ
นี่
ลงล่างเหรอ
ไม่ลงถังเนี่ย
ไม่ลงท่อ
ไม่ลงท่อ
ไม่ต้องส่งไปอีสานเนี่ยเป็นอินเวอร์เตอร์ทั้งนั้น
ถ่ายรูปได้ไหมครับ
ได้
ตัวนี้เป็นกะปิได้ไหมครับ
ตัวนี้อินเวอร์เตอร์เลย
อินเวอร์เตอร์
มันจะมี มันใช่ใช่
นี่ตัวของล่าง
คนละตัว
อันนี้ fixed speed ป่ะเนี่ย
อินเวอร์เตอร์ครับ
ของอะไรวอไทหรือ
ของตั้งแขวนครับ
ตั้งแขวนแล้วมีของวอไทไหม
ของวอไทอยู่ด้านล่าง
ด้านล่างเลย
ไม่เห็นมีเลยอ่ะ ข้างล่างเขาก็เอาของไอ้แผงไม้ดู
นี่แผงคอยร้อนเนี่ย
ไฟเย็นครับผม
ไฟเย็น นี่จะมีธรรมดาใช่ไหม
อินเวอร์เตอร์เป็นอินเวอร์เตอร์ครับนี่ดีหน่อย แล้วตัวนั้นตัว
อินเหมือนกัน อินเหมือนกันแต่ว่า
ทำไมบอลคนละบอร์ดอ่ะ
คนละขนาดอันนี้มันตัวเล็ก อันนี้น่าจะ
ทำไมต้องทำให้ต่าง
ไม่เกิน30,000ไม่เกิน36,000แต่ว่ามัน40,000ขึ้น
อันนี้ผลิตในไทย ตัวนี้ผลิตในไทยถ้ามันมีปัญหาเราสามารถที่จะ ไปแก้
แล้วบอกตัวล่างครับ ตัวล่างที่ดูเมื่อกี้เนี่ย ไม่ตัวเล็กเนี่ยของคอยเย็นมันแอร์ใหญ่ใช่ไหม40,000ขึ้นใช่ไหม
มันมีเสียบมอเตอร์สองจุด
อันนี้มันจุดเดียวไง อันนี้มอเตอร์ตัวเดียวไง
ใช่ไง ก็มันคนละรุ่นกัน
มันจะเป็นตัว จะเป็นตัวสาม ที่มันมี
ตอนนี้มันเปลี่ยนมาใช้
มันใช้ได้สองระบบ
ใช้ AC ก็ได้ใช้ DC ก็ได้ มอเตอร์มันใช้ AC ก็ได้ DC ก็ได้
เฮ้ยเหรอ
ใช่ครับถูกต้องครับ
ดีเว้ย
แล้ว AC เสียบตรงไหน
AC นี่ไงพี่
ไอ้ยะ
มันอยู่ที่สเปคราชการที่ผมทำราชการเขาไม่กำหนด
อันนี้
ไม่กำหนดดีไม่กำหนด
แล้ว
DC
โอเคถ้าเป็น AC ก็เสียบตรงนี้ แล้ว
ไม่ได้ถ้าดูสเปค
เพราะว่าเจอโฟกัสไป ถ้าเกิดอะไรโฟกัสมีปัญหาเนี่ย ช่างที่ติดตั้งเสร็จแล้วมันไปแล้ว
ช่างไฟก็จากบริษัทคนที่เสนอเขาก็ต้องรับผิดชอบแล้ว
ในเมื่อมันปล่อยไฟ
แต่ผมเป็นคนดูแลที่
ถ้ามีจิ้งจกมาพาด
ถ้าผมเข้าไป service ดูแลเนี่ยผมมาเบิกอะไรที่นี่ได้โดยตรงเลยหรือว่า
ถ้าเราใช้นี้ถ้ามีอะไรมาพาด
มันมีระยะเวลารับประกัน
เท่าไหร่1 ปี
อะไร1 ปีความ 5 ปี
แต่ถ้าอันนี้ไฟปั๊บอันนี้มีไฟ
ที่นี่ได้
มาทางวิเตอร์ก่อนมาที่นี่เลย
ไม่คุณ
ก็ระวังให้ดี
ซื้อสายหมดแล้วคุณมาซื้อได้เลย
มันยังไม่หมดเนี่ย
อนาคตมันเป็นไปได้
ยังไม่หมดแจ้งทางนู้น
แต่ถาม
ผมว่าเดี๋ยวจะแจ้งมาทางผม
ไม่ได้มันจะแจ้งทางบริษัทนู้นเลย
เพราะว่าไอ้ของไอ้
เพราะเฮียเข้าไป
ก็คือขึ้นอยู่กับสเปค
เข้าไปมีค่าใช้จ่าย
ถ้า เป็นสเปค
ใช่
AC
ถูกไหมล่ะ
ก็อันนี้
ยัง
สเปค
ยังอยู่รับประกัน
ตัวนี้เนาะ
ทางนู้นเลย
รู้เรื่อง
นอกจากเขาจะให้เฮียซ่อมแล้วเขาต้องจ่ายค่าซ่อมให้ มันมีค่าซ่อมอยู่ค่าอะไรยังอยู่นะรับประกันนี่เรา อ๋อเขาโรงเรียนแจ้งแสดงว่าเฮียที่จริงลง สนิทกับอาจารย์ ถ้าบิดแล้วหมดสิทำไมไม่ให้อาจารย์ที่เจ็บแล้ว500,000
นั่นแหละพวกเราสืบไปสืบมาพวกเดียว ไปไหนเราวงการเดียวกันอยู่ด้วยกัน ก็อาศัยพวกเรานี่แหละช่วยกันสนับสนุน
ซูมดีๆซูมดีๆไม่มีเขาลบออก มันจะอยู่ใต้ เนี่ยอยู่ใกล้กับตัวเนี้ย
นี่
อยู่มอเตอร์ มีมาจากมอเตอร์นี่มาจากไอ้หม้อแปลง น่าจะเป็นตัวนี้
ตัวนี้
ถ้าไม่ไหวจริงๆก็ส่งกลับมาเรา เพราะ
เขาลบเบอร์ออกแล้วพี่
อยู่ ยังไม่ไกลจากเรา
ลบเบอร์
อะไรใช่ไหม
ไม่ทราบเลยครับ
ขอบคุณมากครับ
ของเยอะดี น้อใครวะ นี่
ราคาถูกอยู่แล้วราคาก็มาตรฐานนั่นแหละ ผมไม่ได้เพิ่มอะไรทำได้หมดทุกอย่าง
แก๊งน้ำหวาน
ลงน้ำหวาน
แก๊งอื่นไม่ลงลงไม่เป็น
ไม่ใช่เลย
ไม่ไอ้ที่ไม่มีเขาตัดออก ร้านน่ะเขาตัดออก
นี่จบเลย
เคยเจอมา
เมื่อกี้เขาบอกอะไรนะ เขาบอกอะไรนะ เดี๋ยวผมพาไปลาดลี ใช่เลยใช่ เดี๋ยวพาไปดูลาดลีโสดไม่โสด
ตอนนี้ทางติดสายอยู่ทำไม่ได้
ส่งติ๊กเกอร์มาด้วยนะครับ
ต้องติ๊กเกอร์ไปเลย
รูปหัวใจรูปหัวใจ
อ๋อนี่เซลล์กรุงเทพ
ปกติมันดูแลอีสานแต่ทีเนี้ย